สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเลี้ยงหอยขมในตะกร้าพลาสติกกันนะคะ นี่ค่ะ ตะกร้าพลาสติกที่เหลือจากใส่ผลไม้มาเนาะเราก็จะนำมาเลี้ยงหอยขมกัน แล้วก็จะมี กระเฉดเป็นตัวช่วยยึดเกาะของหอยขมนะคะ แล้วก็ เป็น ที่อยู่อาศัยให้หอยขมหลบซ่อน และรากของกระเฉดยังเป็นอาหารของหอยขมได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากเราจะได้หอยขมแล้วเรายังจะได้เก็บกระเฉดไปขายด้วยเนาะ โดยวิธีการเราก็จะนำผักยอดผักกระเฉดนะคะ มาร้อยให้ครบทุกด้านนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ10ยอดนะคะ ค่ะด้านนี้2ยอด ด้านนี้3ยอดหรือแล้วแต่เพื่อนๆ ถนัดนะคะ หลายยอดก็ยิ่งได้เก็บ ร้อยหลายยอดก็ยิ่งได้เก็บหลายยอดนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ้ะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมา ใส่หอยขมกันเนาะ วัสดุอีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ก็คือใบต้นกล้วยนะคะ นี่เอาใบต้นกล้วยมาวางไว้เพราะหอยขมเขาจะชอบ อยู่บนใบต้นกล้วยนะคะ เป็นพอใบต้นกล้วยเน่าเปื่อยก็จะเป็นอาหารของหอยขมได้อีกเช่นกันนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 2-3 ชั้นเนาะ ให้โผล่ขึ้นมาด้วยนิดนึงเผื่อเวลาเขาอยากขึ้นมาอยู่เหนือน้ำนะคะเขาก็จะได้มาเกาะมาอยู่เหนือน้ำได้นะคะ นี่ค่ะประมาณ3ก้าน เสร็จแล้วเพื่อนๆที่ เวลาจะเลี้ยงหอยขมนะคะ อาจจะซื้อตามตลาดหรือว่าเก็บมาจาก นาต่างๆเนาะเวลาเราย้ายที่เขา จะมีการ ตกใจอาจจะทำให้เขาตายได้นะคะบางคนว่าเอามาปล่อยโยนทิ้งลงไปน้ำเลยทำไมหอยขมถึงตายนะคะ เพราะว่าเขายังปรับตัวไม่ได้นะคะ เราก็มีวิธีการแก้ไข ง่ายๆนะคะ โดยการที่เราจะต้องนี่จ้ะ นี่นะคะเพื่อนๆหอยขม ใส่ไปประมาณกำมือนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19ประมาณ18 ถึง 20 ตัวนะคะ เพื่อนๆก็จะใส่อยู่อย่างนี้เนาะ บางคนบอกว่าเทคนิคการทำให้หอยขมไม่ตายเนาะ พอเราใส่ลงไปเสร็จแล้วปุ๊บเราอย่าเพิ่งเอาไปแช่ในน้ำนะคะ เพื่อนๆเราจะต้อง วางเขาไว้บนใบตองนี่แหละแล้วเราก็เอาน้ำบริเวณที่เราจะเลี้ยงนะคะราดลดลงไป สักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือจนกว่าหอยเขาจะคลานนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าหอยขมสามารถปรับตัวกับที่ที่เราจะเลี้ยงได้ไหมกับน้ำตรงนั้นได้ไหมเราสังเกตดูถ้าเขาคลานนะคะ ถ้าเขาคลานนั่นคือเขาปรับตัวได้แล้วเขาก็จะคลานลงไปในน้ำเองนะคะ เมื่อเขาคลานลงไปในน้ำแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ค่อยเอา กระจาดนี้เนาะเอาตะกร้าพลาสติกที่เราเตรียมไว้นี้ลงไปไว้ในน้ำได้นะคะ นี่แค่นี้เองเนาะง่ายๆไป เดี๋ยวเรา ไปเอาน้ำลดให้เขาปรับตัวกันนะคะ เอาน้ำในคลองที่เราจะเลี้ยงนี่แหละ เพื่อให้หอยได้ปรับตัวเนาะไปค่ะ